วิชาแคลคูลัสนี่เป็นวิชาที่ค่อนข้างจะเป็นปลายทางมากๆนะครับ สำหรับคนที่เรียนสายวิทย์มาเนี่ยเราจะเห็นว่าวิชาคณิตศาสตร์ใน ตอนมัธยมเนี่ย ที่เขาปูพื้นฐานมาตั้งแต่ ผมไม่เขียนแล้วกันนะครับมันจะมีตั้งแต่เรื่องเซตเรื่องความสัมพันธ์ฟังก์ชัน ระบบจำนวนจริง ฟังก์ชันชนิดต่างๆมี exponential logarithm ตรีโกณมิติ จนกระทั่งมาถึงลิมิตและก็ความต่อเนื่องแล้วก็มีแคลคูลัสติดมาหน่อยนึงเนี่ย วิชาประเภทนี้ทั้งหมดนะครับ เราเรียกรวมๆว่า pre-calculus ก็คือเป็นวิชาที่ปูพื้นฐานมาให้เราสามารถจะเรียน แคลคูลัสได้ในที่สุด นะครับมันก็จะพูดถึงเรื่อง ฟังก์ชันและก็การทำงานกับฟังก์ชันชนิดต่างๆ การ มีเรื่องเมทริกซ์ด้วยนะครับการแก้ระบบสมการเชิงเส้น ทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นฐานซึ่ง ผม ก็พอจะเดาใจพวกเราออกแหละว่า ถ้าคือบางคนอาจจะรู้สึก เรียนแล้วไม่เข้าใจเรียนคณิตศาสตร์ม.ปลายมันดูแต่ละบทมีเนื้อหาแยกจากกันพอสมควรไปเรียนเรื่องนี้สักพักไปเวกเตอร์สักพักไปจำนวนจริงสักพักไป ลิมิต มันดูไม่เห็นภาพรวมนะครับเพราะตอนนั้นเรา เรียนแคลคูลัสไปเป็นตัวสุดท้ายเลยเราไม่ได้รู้ก่อนว่าจะต้องเรียนเรื่องฟังก์ชันตรีโกณเพื่อจะเอาไปใช้ในแคลคูลัสนะครับในม.ปลายแคลคูลัสม.ปลายไม่มีเรื่องตรีโกณด้วยซ้ำ เราเพิ่งมารู้ตอนนี้ ว่าแคลคูลัสต้องใช้เนื้อหาเหล่านั้นดังนั้น สิ่งที่พวกเราควรทำก็คือกลับไป ดู ทบทวนเนื้อหา pre-calculus ในสมัยม.ปลายนะครับ ทีนี้เนื้อหาม.ปลายมันเรียนทั้ง3ปี เราควรจะกลับไป อ่านอะไรหรือนั่งดู YouTube เรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมจะมีลิงก์แปะไว้นะครับมันมีโครงการชื่อ Math Charity ของภาควิชาคณิตศาสตร์ที่มีรุ่นพี่ปี 3 เนี่ยเขามา ติวให้นะฮะ ก็จะมีเนื้อหาเรื่องที่เกี่ยวกับการทบทวนเนื้อหาก่อนเรียนแคลคูลัสนะครับ ก็จะมีหัวข้อเหล่านี้อาจจะมีเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะแต่ผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆในคาบนี้ก่อน นะครับว่ามีหัวข้ออะไรบ้างส่วนเนื้อหาในรายละเอียดพวกเราต้องเป็นคนกลับไปดูเองเพราะว่า แต่ละคนอาจจะมีความต้องการไม่เท่ากันบางคนอาจจะจำได้แม่นยำแล้วบางคนอาจจะลืมไปหมดแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ควรรู้นะครับคือเรื่องฟังก์ชัน นะฮะฟังก์ชันเราต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับฟังก์ชันเราต้องรู้ว่าฟังก์ชันแต่ละชนิดมีนิยามมันยังไงตัวสมการของมันเช่น exponential ถูกทำขึ้นมาได้ยังไง exponential ประกอบด้วยค่าคงที่ยกกำลังด้วยตัวแปรใช่ไหมครับ logarithm เป็น inverse function ของ exponential อย่างนี้เป็นต้นตรีโกณมิตินิยามขึ้นมาจากความยาวตามแนวแกน x และแกน y ของวงกลม1หน่วย ของจุดบนวงกลม1หน่วยอะไรอย่างนั้นนะครับมันมีรายละเอียดแบบเนี้ย ที่ เดี๋ยวเราจะต้องอยู่ดีๆหยิบมาใช้แล้วถ้าลืมไปหมดแล้วเนี่ยมันจะต้องทบทวนของเก่าระหว่างที่เราเรียนไปด้วยซึ่งน่าจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันแต่ละชนิดนิยามมาได้ยังไงบ้างและ พวกสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยพวกเอกลักษณ์ทั้งหลายถ้าจำได้ก็ดีถ้าทวนได้ทวนหน่อยก็จะดีนะครับแต่ว่าผมอยากให้พวกเราได้ ทบทวนหน้าตาของกราฟของฟังก์ชัน การรู้หน้าตากราฟของฟังก์ชันมันจะทำให้เราพอเห็นสิ่งต่างๆอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นอย่างในคลิปแรกๆของเราเนี่ย เวลาเราวาดฟังก์ชันเป็นเส้นๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพอมีอะไรให้ยึดเกาะเป็นสรณะได้บ้างว่า <laughs> เรากำลังทำงานกับอะไรอยู่นะครับถ้าเรา ค่อนข้างจะคล่องแล้วในเรื่องนี้เช่นเวลาผมพูดเรื่อง ฟังก์ชัน sin แล้วเรานึกออกเลยว่าฟังก์ชัน sin หน้าตาเป็น ลูกคลื่นแบบนี้เริ่มต้นที่ไหนแล้วก็ไปตัดแกน x ตรงจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องมีรายละเอียดมากนัก แต่ว่ารู้ว่าฟังก์ชัน sin มีลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้เราจะทำงานกับแคลคูลัสง่ายขึ้นมากๆนะครับดังนั้น ผมอยากให้พวกเรากลับไปดูว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างกำเนิดมาได้ยังไงและมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอันนี้เป็นอันดับแรก ถัดมาเนื่องจาก ฟังก์ชันส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ ที่เราจะได้พบเจอคือฟังก์ชันพีชคณิตหรือฟังก์ชันพหุนาม ฟังก์ชันพหุนามหน้าตาเป็นไงก็เช่น x กำลัง2บวก 5x บวก6แบบนี้ก็จะมี x ยกกำลังต่างๆ บวกกับคูณกับค่าคงที่แล้วก็มีหลายพจน์แบบนี้บวกกัน อะไรอย่างนั้นนะครับเราควรดำเนินการกับ พหุนามให้คล่องเช่นสมมติถ้าเอา x กำลัง2บวก 5x บวก6คูณ x ลบ2คูณยังไงนะครับหรือหาร ด้วย x ลบ1หารแล้วได้กี่ครั้งเหลือเศษเท่าไหร่นะครับหรือถ้าถามว่า x กำลัง2บวก 5x บวก6แยกเป็น2วงเล็บ นะครับแยกตัวประกอบพหุนามทำยังไงพวกเราควรจะต้องทำได้ นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดกำลังหาอนุพันธ์อยู่แล้วผมถามว่าฟังก์ชันนี้แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่ ซึ่งมันจะจำเป็นต้องใช้ในการแก้สมการเพื่อหาว่า x ต้องเป็นเท่าไหร่ถึงจะได้อนุพันธ์เป็น0นะครับ แล้วเราต้องมาทวนเรื่องแยกตัวประกอบพหุนามกันอีกมันจะสะดุดแล้วก็ การทำความเข้าใจตรงนั้นมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นแนะนำอย่างยิ่งว่าการดำเนินการเกี่ยวกับพีชคณิตทั้งหมดนะครับบวกลบคูณหารพหุนามแยกตัวประกอบ ทำยังไง อีกสักเรื่องหนึ่งจริงๆเรื่องที่ต้องทบทวนมีรายละเอียดเยอะกว่านี้มากนะครับแต่อีกสักเรื่องนึงที่ผมอยากได้มากๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เรามักจะลืมสนิท <laughs> ไปแล้วนะฮะ อันนี้อยู่ในครึ่งหลังของแคลคูลัสตอนที่เราเริ่มหาปริพันธ์นะครับ เป็นเรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้นหลายตัวแปรนะครับแค่ชื่อก็ยาวมากแล้ว เราจะลืมไปแล้วว่ามันคืออะไรนะฮะลองระลึกชาติดูสักนิดหนึ่ง สมมุติเรามี 2x ลบ 5y เท่ากับ 1 แล้วก็ลบ 3x บวก y เท่ากับ 3 คุ้นๆยังฮะ แล้วก็เขียนปีกวงเล็บปีกกาบอกว่า ทั้ง2สมการนี้ใช้ตัวแปร x และ y ร่วมกันเราจะเรียกว่าระบบสมการ โดยที่แต่ละตัวสมการเนี่ยเป็นสมการเชิงเส้น ซึ่งแปลว่าตัวแปรไม่มีการยกกำลังอะไรนะครับ ทั้งหมดทั้ง2บรรทัดที่ผมเขียนรวมทั้งวงเล็บด้วยเนี่ยเรียกว่าระบบสมการเชิงเส้นหลายตัวแปรนะครับเรามีหน้าที่ต้องหาออกมาว่า x เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่ นะครับ วิธีการนี้อยู่ในเรื่อง matrix การแก้ระบบสมการเชิงเส้น กี่ตัวแปรก็ได้นะครับ มีกระบวนการที่ชื่อ row operation การดำเนินการตามแถวใน matrix เพื่อที่จะหาให้ได้ว่า x เป็นเท่าไหร่และ y เป็นเท่าไหร่นะครับดูเป็นเรื่องเล็กๆหนึ่งเรื่อง ในขั้นตอนการ integrate นะครับการหาปริพันธ์ แต่ว่า ถ้าเรา ไม่เป็นเลยเนี่ยเห็นระบบสมการแล้วงงว่าไปยังไงต่อเนี่ย เราทำเรื่องนั้นไม่ได้หนึ่งหัวข้อเต็มๆเลยนะครับ ดังนั้นนี่คือประมาณ 3-4 เรื่องที่ผมแนะนำว่าพวกเราต้องกลับไป ทบทวนอย่างยิ่ง นะครับเพื่อที่จะได้ เรียนไปด้วยกันอย่างสงบเรียบร้อยดีมีความสุข นะครับ